หรือไง ไม่คิดจะเชิญคนอื่นบ้างเลยหรือ
เออ
แล้วเรื่องนี้กูตาทิพย์อยู่คนเดียวเลยเหรอ
จะเห็นอะไรอีกอะ
มึงไม่เห็นกันเลยอ่ะ
ไม่เห็นละ
ตีนบังตา
สวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดี่ค่ะคุณหญ
แหิมถ้าคุณพี่ไม่มาอีกฉันน้อยใจแย่เลย
ง จะไปน้อยใจได้ยังไงพี่ต้องมาสิงานแต่งหลานชายทั้งทีนี่วันนี้งานแต่งหลานชายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคุณพี่
พี่มีวัตถุมงคลมาให้ด้วย
โอ้ยเป็นเกียรติมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
แต่ว่า พี่ขอถือไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเองก่อนละกัน
ตามสะดวกค่ะ
คุณหญิงขามีที่ว่างๆถึงไหนนั่งสะดวกสะดวกบ้างไหมนะ
เอาเป็น VIP ด้านซ้ายค่ะ
ไปทางโน้นดีกว่านะ
เชิญทางนี้ค่ะคุณลุง
ค่อย คุณหญิง
ค่ะ
ไปที่เดิมดีกว่า
ตามสะดวก เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยว อะไรของแกเนี่ยหลอกแหลกนะเป็นอะไร
อะไรเล่า
เป็นอะไรกันเป็นอะไร ฮันน่ะ แกอย่าบอกนะไอ้ตัวเก่าอะ
ตัวเก่าก็มีตัวใหม่ก็มา
อุบ้า สองตัวเลยเหรอแกอยู่กับข้าแกไม่ต้องกลัวเลยทั้งนั้นนี่เดี๋ยวถ้าเป็นผีเด็กจะเตะให้กินเป็นผีผู้หญิงจับปั๊มทำเมียแม่งเลย ไหนอยู่ไหน
อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยถ้าฉันเจอมันจะตบใส่หัวทิ่มเลยแกคอยดู
อย่า อย่า
เฮ้ย
ไป
มันอยู่ไหน
เฮ้ยมันยิงแล้ว
ไม่ใช่ มันไปยัง ยังไม่ไปอีกเหรอ มันต้องเจอคนอย่างข้าไอ้พวกเนี้ย
อะไร อุ้ย
มันยิงอีกแล้ว
ยังไม่มีใครยิง คุณหญิงครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มงานนะครับเดี๋ยวเสียเลิกเสียยามครับ
คุณหญิงคะ
คะ
พี่ว่างานนี้ก็มีคนตายนะคะ
พูดอะไรเนี่ยคุณพี่
เชื่อพี่สิ
โอ้ยเสียเลิกเสียยามอุตส่าห์จุดประทัดเปิดงานให้แล้วขอบใจนะ
อย่า
ครับไม่เป็นไรครับ
อ้าว ไอ้หนู
ผีนี่ฉีดฟอร์มาลีนแล้วทำไมแล้วฉีดโบท็อกซ์
เริ่มเลยลูก
เออ หายตบสโบถกไหลหมดแล้วมึงอะ ไหลอยู่ที่ปากแล้ว
ไอ้หนูไปให้พ่อก่อนเลยลูก
ฉีดฟอร์มาลีนไอ้ผีตัวนี้ฉีดโบท็อกซ์
ยิ้มเยอะๆหน่อยให้สวยๆครับ
นายใหญ่ เปลี่ยนใจยังทันนะลูก
ไม่เปลี่ยนแล้วครับพ่อ
เอา เลือกแล้วก็ขอให้มีความสุขกับความรักครั้งนี้
ครับ
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าลูกกูเป็นอะไรไปกูฆ่ามึงตายแน่
คุณพี่ พูดอะไรนักหนาคะเนี่ยไปลูกไปพาแม่ขึ้นไปสิ มา พ่อใหญ่
ครับ
แม่ดีใจด้วยนะลูกนะดูแลแพรวพันธุ์ให้ดีนะลูก
ครับ
แพรวเป็นฝั่งเป็นฝาเลยนะลูกนะพี่ใหญ่เขารับปากกับแม่แล้วโชคดีนะลูก
ยิ้มสิยิ้มเยอะๆยิ้มสวยก็ยิ้ม
คุณเล็ก
อ้าว
เยอะๆ
เชิญครับ
พ่อเล็กมาพอดีเลยลูกมาเล็ก
อ้าว แต่เล็กลูก
ตื่นแล้วล่ะ